ครับสวัสดีครับผมช่างชิดเปลือยน้อยชิดเทอร์โบขอนแก่นครับ วันนี้ก็ มาให้ชมชิ้นงานของทางร้านครับ ตัวนี้จะเป็นชุดประกอบของ TC 48R ครับ New Holland ครับ ได้ไปครบทุกชิ้นครับ ขาค้ำท่อไอเสียทำให้เรียบร้อย คอท่อปลายท่อ เลสหนาๆครับเกือบ3 มิลนะครับ เลสหนาๆเลย ปลายท่อครบหมดครับเทอร์โบสั่งได้ครับว่าจะเอาโขงแปรผันโขงซิ่งติดบูทเร็วติดบูทช้า สั่งได้หมดครับเลือกเอาตามประเภทงานของตัวเอง ก็อย่างที่เคยพูดครับโบหนึ่งลูกไม่สามารถใช้งานได้เหมาะสมกับทุกประเภทงานได้ครับ เน้นกำลังรอบต่ำก็จะชัดเจนในรอบต่ำ ถ้าเป็นโบรอบสูง ก็จะเห็นกำลังในรอบสูงครับ ชัดเจนในรอบสูงปฏิเสธไม่ได้ว่ารอบต่ำเขาจะกำลังน้อยกว่าครับ เลือกให้เหมาะกับงานของตัวเองครับเดี๋ยวมาดูชิ้นงานกัน ท่อยางให้ไปครบทุกชิ้นครับท่อยางท่ออัดอากาศ ท่ออัดอากาศท่ออากาศตัวนี้เข้ากองนะครับ ใช้ท่อใหญ่ๆเลยหนาๆเลยครับนี่สแตนเลสหนาๆครับบานให้ บานให้ครับไม่ต้องกลัว ทำรูหายใจไว้ให้ด้วยใครจะต่อเข้าระบบหรือจะปล่อยทิ้งได้หมดครับ ท่ออัดอากาศบานให้ทุกชิ้นตะเข็บเชื่อมเนียนๆครับ รอยเชื่อมเนียนๆครับไม่ต้องกลัวว่า จะมีตามดจะรั่วไม่มีแน่นอนครับรอยเชื่อมเนียนๆครับ เน้นให้ทุกจุดครับ ชอบโขงซิ่งชอบแปรผันชอบรอบต่ำชอบรอบสูง สั่งได้หมดครับ เวกเกตโบแปรผันเราใช้เวกเกตคุมนะครับไม่ได้ล็อกตายเป็นเวกเกตทางร้านของเราเอง แปลงค่าสปริงให้เหมาะกับงานรถไถรถแทรกเตอร์ครับ แปลงสปริงใหม่เปลี่ยนสปริงใหม่ให้เรียบร้อยครับให้เหมาะกับงานครับไม่ใช่ว่าซื้อมาจับใส่เลยไม่ใช่นะครับต้องมาแปลงสปริง ในคลิปมีให้ดูครับ คอหนาๆคอหนาๆใหญ่ๆเลยครับแข็งแรงแน่นอน ทาบหน้าแปลนเชื่อมนอกเชื่อมในให้ ครับเชื่อมนอกเชื่อมในให้ทุกชิ้นครับแข็งแรงแน่นอนค้ำยัน ครบหมดครับน็อต สามทางน้ำมัน เกณฑ์เทอร์โบเกณฑ์แท้เลยครับ สายถัก มีครบหมดครับใครสนใจก็ทักเข้ามาได้ TC48R เรามีชุดสำเร็จนะครับ ค้ำยันมีครบครับ ค้ำยันท่อเสียแข็งแรงแน่นอนไม่ต้องกลัวว่า ท่อจะสั่นครับงานเรา แข็งแรงครับ ไม่ต้องกลัวว่าเรื่องแตกหักเราเปลี่ยนให้ฟรี ส่อง ปลายท่อครบหมดครับ โฉบเฉี่ยวครับดั้งเดิมครับ ตะเข็บเชื่อมเนียนๆครับ ไม่มีเกยกันให้เห็นแน่นอนครับรอยเชื่อมของเรา เสมอกันทุกตัวครับไม่มีเกยกันให้เห็นแน่นอน สนใจก็ทักเข้ามาได้ ครับ